ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีไฟอีกแล้วนะครับเนาะก็คือเมื่อวานนะครับเนาะที่พี่ให้โหวตไปนะครับวงน้องก็คือมีกิจกรรมโหวตนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะก็มีทางด้านของชุดท่าทางอะไรนะครับเนาะที่แบบว่าให้โหวตไปนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับวงน้องพี่จะเอาขึ้นมาเล่นกิจกรรมหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนี่ยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมวันนี้นะครับวงน้องก็คือเป็นกิจกรรมหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของแต่ละอย่างนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนโหวตมานะครับเนาะเดี๋ยววันนี้จะได้โหวตอีกทีนึงนะครับวงน้องเราก็พี่จะมาแจกโค้ดให้นะครับเนาะก็เป็นวันพรุ่งนี้นะครับวงน้องเราก็วันนี้พี่ก็จะมารายงานกิจกรรมของฟรีด้วยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟหลักมีอะไรฟรีบ้างนะครับเนาะเราก็ของฟรีหาได้จากไหนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเพราะว่าวันนี้มีของฟรีๆด้วยนะครับเนาะที่สามารถรับได้จากเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะที่หลายๆคนยังไม่รู้ด้วยนะครับวงน้องเราก็จะมีกิจกรรมมาให้เล่นด้วยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมโหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับเนาะถ้าชอบหมายเลขอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับวงน้องหรือว่าโหวตได้เต็มที่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวงน้องเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับเนาะมีคนคอมเมนต์มานะครับว่าอยากได้ชุดเท่ๆอยากได้ชุด rare ๆนะครับเนาะที่แบบว่าหนึ่งปีเอากลับมาขายแค่ครั้งเดียวนะครับวงน้องก็จัดไปเลยนะครับเนาะสำหรับหมายเลขหนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดเลสไลท์ตัวนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ชุดเลสไลท์ตัวนี้นะครับวงน้องก็อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเลยนะครับเนาะวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะถ้าอยากได้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับวงน้องก็คำว่าชุดเลสไลท์นะครับเนาะถ้ายาวเกินไปให้พิมพ์คำว่าหมายเลขหนึ่งมาได้เลยนะครับวงน้องแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะกับชุดเลสไลท์ตัวนี้นะครับถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะวันนี้พี่เอามาให้โหวตแล้วนะครับวงน้องกับชุดเลสไลท์ตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเอามาแจกให้ละกันนะครับเนาะถ้าชุดเลสไลท์ชนะเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้นะครับเนาะหลายคนคอมเมนต์มานะครับว่าอยากได้ชุดเท่ๆอยากได้ชุด rare ๆนะครับวงน้องพี่ก็คิดว่าชุด rare ๆชุดเท่ๆนะครับเนาะน่าจะเป็นชุดเลสไลท์นะครับที่แบบว่าตอนนี้เป็นชุดที่ rare ที่สุดนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับวงน้องก็อยู่หมายเลขหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็หลายคนก็คอมเมนต์มาเหมือนกันนะครับเนาะว่าอยากได้ skin ปืนที่ประซิดนะครับเนาะหรือว่า skin ปืนชาร์จนะครับวงน้องก็จัดไปได้เลยนะครับเนาะตอนนี้ลูกซองชาร์จนะครับวงน้องก็กำลังมาแรงเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ตอนนี้อยู่หมายเลขสองนะครับเนาะให้พิมพ์คำว่าลูกซองมาได้เลยนะครับวงน้องก็สั้นๆแบบนี้เลยนะครับเนาะพิมพ์มาได้ทุกคนเลยนะครับเนาะคำว่าลูกซองหนึ่งคนต่อหนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะครับเนาะโหวตมาได้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนสี่โมงเช้านะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกโค้ดให้ละกันเพราะว่าวันนี้พี่เอามาให้โหวตละกันนะครับเนาะหมายเลขใดชนะเดี๋ยวพี่จะมาแจกวันพรุ่งนี้ละกันนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซองชาร์จนะครับเนาะอยากได้ปืนประชิดนะครับวงน้องพี่ก็ จัดให้เลยแล้วกันนะครับเนาะสัปดาห์นี้นะครับวงน้องก็คือสัปดาห์นี้ก็จัดแบบจัดหนักจัดเต็มเลยแล้วกันนะครับเนาะมีทั้งชุดเลดไลท์แล้วก็มีทั้งลูกซองซาร์นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคนตัดสินใจยากแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ามีแต่ของเด็ดๆแล้วก็มีแต่ของดีๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าถ้าคนไหนไม่อยากพลาดนะครับเนาะตอนนี้ยังไม่ได้กดติดตามใช่ไหมนะครับวงน้องก็คือถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ไปกดติดตามได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าวันพรุ่งนี้พี่จะแจกของนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กดกระดิ่งก็รีบกดไว้ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าวันพรุ่งนี้พี่มาแจกของจะได้มีการแจ้งเตือนหรือว่าเด้งขึ้นไปหน้าจอน้องๆนะครับเนาะแล้วก็คลิกมาเอาของก่อนเพื่อนๆได้เลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะมามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องเพราะว่าพี่รายงานกิจกรรมของพี่ไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมของเกมวันนี้นะครับวงน้องก็มีโหมดใหม่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโหมดซอมบี้ตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าได้อัปเดตเข้ามาวันนี้นะครับเนาะแล้วก็โหมดซอมบี้ตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสนุกมากๆนะครับวงน้องสนุกกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับเนาะเพราะว่ามีซอมบี้เยอะมากนะครับเนาะให้เราไปเล่นนะครับวงน้องแล้วก็ปืนของแต่งเยอะแยะมากมายนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกอชาปืนร้อยนัดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะของก็ drop ดีขึ้นนะครับวงน้องแล้วก็ drop ง่ายด้วยนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเข้าไปเล่นไม่ใช่ว่าจะเล่นฟรีๆนะครับเนาะสามารถเล่นจบแล้วออกมารับของได้เลยนะครับวงน้องก็คือสำหรับของฟรีๆที่เราจะสามารถรับได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็เล่นครบสามเกมเท่านั้นนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นบัตรกรอย่อนะครับเนาะตาล่าสามวันนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของบัตร diamond หนึ่งอันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของดีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นโหมดโหดๆนะครับวงน้องที่แบบว่าสนุกสนุกนะครับเนาะกับเพื่อนนะครับวงน้องก็คือโหมดซอมบี้สามารถไปคนเดียวได้นะครับเนาะไม่สามารถไปดูโอได้นะครับวงน้องแต่สามารถไปเป็นทีมได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องกิจกรรมตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมลูกซองควงตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นลูกซองตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาพร้อมคาตานะเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องจะให้เราหาลูกแก้วนะครับเนาะให้ครบสามลูกแก้วเท่านั้นนะครับวงน้องเราก็อัปเดตเข้ามาพร้อมคาตานะแล้วก็ skin รถตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้ skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะ ก็จะอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืนลูกซองควงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าบวกอัตราการยิงมาสองนะครับเนาะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการ reload มากนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คล้ายๆกับลูกซองสีม่วงเลยนะครับเนาะสำหรับสถานะของมันนะครับวงน้องแล้วก็อัปเดตเข้ามาพร้อมคาตานะด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องว่าจะออกยากออกง่ายแค่ไหนนะครับเนาะพี่จะสุ่มทีละห หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะไปกล่องแรกกันเลยดีกว่านะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะลองทางไปก่อนแล้วกันนะครับวงน้องสักยี่สิบเพชรนะครับเนาะโอ้โหไม่ได้นะครับวงน้องก็คือกล่องแรกก็ไม่ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะถ้าไม่ได้หรือว่าได้ก็ไม่เป็นไรนะครับวงน้องก็ถือว่าวันนี้พี่มารีวิวกิจกรรมให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็สุ่มทีละยี่สิบเพชรไปก่อนแล้วกันนะครับวงน้องเปิดทางไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าบางทีออกยี่สิบเพชรนะครับวงน้องไม่แน่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับวงน้องไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับเนาะก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรนะครับเนาะไปกันเลยนะครับวงน้องได้หรือเปล่านะครับเนาะโอ้โหไม่ได้เลยนะครับวงน้องมาขนาดนี้นะครับเนาะก็ไม่ได้แน่นอนนะครับวงน้องไม่ได้นะครับเนาะก็คือสิบครั้งก็ไม่มีอะไรออกเลยนะครับเนาะมาต่อเลยนะครับวงน้องครั้งนี้จะได้หรือเปล่านะครับเนาะยี่สิบเพชรนะครับเนาะโอ้โหไม่ได้นะครับวงน้องกดไปก็ไม่ได้เลยครับเนาะกดไปรัวๆก็ยังไม่ได้นะครับวงน้องก็ถือว่าให้เก็บสามลูกนะครับเนาะก็ถือว่ายากมากๆนะครับวงน้องเออกับครั้งนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องกับกิจกรรมครั้งนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าไม่ง่ายแน่นอนนะครับเนาะพี่ก็แอบไปเติมเพชรมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะอย่างที่บอกนะครับวงน้องว่าพี่สุ่มในเซิร์ฟ อินโดนะครับเนาะตอนนี้พี่อยู่ในเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะตอนนี้พี่ก็สุ่มในเซิร์ฟอินโดให้ดูนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่อัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่ามารายงานล่วงหน้าเลยละกันนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสิบครั้งได้หรือเปล่านะครับวงน้องอื้อหือไม่ได้นะครับเนาะก็ถือว่าออกยากมากนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอาจจะสามลูกก็จริงนะครับวงน้องแต่พี่เชื่อว่านะครับเนาะสุ่มไปเรื่อยๆต้องได้แน่นอนนะครับเนาะพี่ขอย่อยของแล้วกันนะครับวงน้องแล้วก็สุ่มได้อีกแปดทีนะครับเนาะครั้งนี้จะได้หรือเปล่าโอ้โหได้นะครับวงน้องก็คือได้มาหนึ่งลูกแล้วนะครับเนาะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับวงน้องถ้าอยากได้นะครับเนาะก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเพราะว่าตอนนี้พี่ได้มาหนึ่งลูกแล้วนะครับเนาะขาดเพียงอีกสองลูกเท่านั้นนะครับพี่ก็จะได้ทางด้านของ skin ปืนแล้วก็บวกคาตานาด้วยนะครับวงน้องก็ถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากิจกรรมตัวนี้จะอัปเดตเข้ามาอีกสามวันข้างหน้านะครับใครที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนตัวใหม่หรือว่ายังไม่มีเพชรนะครับน้องก็เติมเพชรรอได้เลยนะครับวงน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องใกล้จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มเรื่อยๆแบบนี้ให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องมาดูกันนะครับเนาะว่าพี่จะได้หรือเปล่านะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องครั้งนี้จะได้หรือเปล่าโอ้โหเกือบได้นะครับวงน้องเพราะว่าเห็นลูกแก้วมาอยู่นะครับเนาะแต่ก็ยังไม่ได้นะครับวงน้องพี่ขอย่อยของแล้วกันนะครับเนาะไม่ได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับวงน้องก็ถือว่าไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องถ้าถามว่าล็อกหรือเปล่านะครับวงน้องก็ล็อกเหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องถ้าใครจะสุ่มกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ต่ำๆต้องมี สามพัน เพชรหรือว่า ห้าพัน เพชรเองครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่ก็รับมาแล้วนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องหลักๆก็จะเป็นทางด้านของลูกซองควงตัวนี้นะครับเนาะพี่ก็แบบว่าน่าจะไม่มีโอกาสได้แล้วนะครับวงน้องเพราะว่าตอนนี้เพชรพี่ก็หมดแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องถือว่าพี่มารีวิวเท่านี้ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะจะมีทางด้านของลูกซองควงตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นไงกันบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้นะครับวันนี้พี่ก็มาสอนรับของฟรีๆนะครับเนาะจากกิจกรรมโหมดซอมบี้ตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็ มาสอนรับนะครับวงน้องหรือว่ามารายงานกิจกรรมนะครับล่วงหน้าด้วยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซองควงตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเราก็จะอัปเดตเข้ามาพร้อมคาตานะด้วยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้คาตานะนะครับวงน้องก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะจะมีคาตานะตัวใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเล่นกิจกรรมนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นโหวตหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองนะครับเนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกโค้ดให้ละกันนะครับเนาะสำหรับโค้ดวันพรุ่งนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะแลแน่นอนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย